สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูสาอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูสามีความรู้ดีๆมาฝาก คือพุทธประวัตินั่นเองค่ะ พุทธประวัติเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้ว เด็กๆจะเข้าใจความเป็นมาของศาสนา และสามารถนำแบบอย่างดีๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ผู้ที่ก่อกำเนิดพระพุทธศาสนา คือพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาของศาสนาพุทธ พระองค์มีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ประสูติในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ต้นสาละ ณ สวนลุมพินีวัน ขณะที่พระองค์ประสูติได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นหลายประการ ได้แก่ ทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว มีดอกบัวผุดรองรับ ทรงเปล่งพระวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา เมื่อเจริญวัย พระองค์เสด็จออกนอกเมือง ได้เห็นเทวทูตทั้งสี่ คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ สิ่งที่เห็นคือสภาพความจริงของชีวิต จึงเป็นเหตุที่นำไปสู่การออกผนวช เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา คือการกัดฟัน ลิ้นดันเพดาน กั้นลมหายใจ และอดอาหาร จนพระวรกายซูบผอม เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์ จึงเปลี่ยนวิธีมาใช้วิธีการบำเพ็ญเพียรทางจิตแทนค่ะ พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิต จนบรรลุอรหันต์ตรัสรู้ธรรม อริยสัจสี่ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ตำบลอุรุเวลา เสนานิคม ในตอนเช้ามืดของวันพุธ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีระกา เริ่มเผยแผ่ศาสนาโดยการแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 จนได้สาวกรูปแรกคือ พระอัญญาโกณฑัญญะ พระองค์ทรงแสดงธรรมเป็นเวลานานถึง 45 ปี จนมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา ได้ประทับจำพรรษา ณ เวฬุคาม ใกล้เมืองเวสาลี แคว้นวัชชี ในระหว่างนั้นทรงประชวรอย่างหนัก ครั้นเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 6 พระพุทธองค์กับพระภิกษุทั้งหลายก็ไปรับภัตตาหารบิณฑบาตที่บ้านนายจุนทะ ตามคำกราบทูลนิมนต์ พระองค์เสวยสุกรมัททวะที่นายจุนทะตั้งใจทำถวาย ก็เกิดอาพาธลง แต่ทรงอดกลั้นมุ่งเสด็จไปยังเมืองกุสินารา ประทับณป่าสาละเพื่อเสด็จดับขันปรินิพพาน เมื่อถึงยามสุดท้ายของคืนนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงประทานปัจฉิมโอวาทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าสังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวง อันเป็นประโยชน์ของตนและประโยชน์ของผู้อื่น ให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด หลังจากนั้นก็เสด็จเข้าดับขันปรินิพพานในราตรีเพ็ญเดือน 6 นั่นเองค่ะ จากที่ครูสาได้เล่ามานั้น เด็กๆจะเห็นได้ว่า พระองค์มีความเพียร ความอดทน ความเมตตา เด็กๆสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้ครูสาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย